สวัสดี ต้อนรับสู่การเรียนการสอนในระบบออนไลน์ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ กับคุณครูพลอยสุนิดาคำมงคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพลอยจะพาเด็กๆทำแบบทดสอบนะคะ ให้เด็กๆนำ หนังสือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ และเปิดไปที่หน้า 80 ค่ะ ข้อสอบนะคะจะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เป็นแบบปรนัยก็คือเป็นแบบเลือกตอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสัตว์รอบตัวไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เขาถามว่าข้อใดคืออวัยวะที่ใช้ในการดมกลิ่นและหายใจ ข้อใดคืออวัยวะที่ใช้ในการดมกลิ่นและหายใจ ข้อ 1 หู ข้อ 2 ปาก ข้อ 3 จมูก คำตอบก็คือ จมูกนะคะ โดยให้เหตุผลว่าจมูกคืออวัยวะที่ใช้ในการดมกลิ่นและหายใจนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ข้อใดกล่าวถึงความสัมพันธ์ ระหว่างอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะได้ถูกต้อง ข้อใดกล่าวถึงความสัมพันธ์ ระหว่างอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะได้ถูกต้อง ข้อ 1 ตาทำหน้าที่รับฟังเสียง ข้อ 2 ขาและเท้าทำหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆ 3. ผิวหนังทำหน้าที่ปกคลุมร่างกาย ข้อนี้ตอบ อะไรคะ ผิวหนังนั่นเองนะคะ ผิวหนังทำหน้าที่ปกคลุมร่างกายนะคะ เป็นคำตอบที่สัมพันธ์กัน ส่วนข้อ 1 กับข้อ 2 นั้นไม่สัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปไปข้อ 3 เลยค่ะ เขาถามว่ากระต่ายกระโดดไปมาในสนามหญ้า โดยใช้อวัยวะภายนอกในข้อใดเป็นหลัก กระต่ายกระโดดไปมาในสนามหญ้า โดยใช้อวัยวะภายนอกในข้อใดเป็นหลัก ข้อ 1 ขาและเท้า ข้อ 2 จมูก ข้อ 3 ผิวหนัง อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ กระต่ายเวลากระโดดเขาก็จะใช้ขาและเท้านะคะ เพราะว่า ขาและเท้านั้นทำหน้าที่ยืนเดินวิ่งแล้วก็รับน้ำหนักตัวนะคะ ส่วนข้ออื่น ไม่ใช่หน้าที่ในการกระโดดนะคะ ข้อ 4